สวัสดีครับ ผมเอเจนต์สไปวันนี้ก็อยู่กันที่คอนโดศุภาลัยพรีเมียร์อโศก อาอยู่กันที่ห้องหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับ ขนาด ห้าสิบ ตารางเมตร Fully furnished พอเข้ามาในห้องเราก็จะเจอ built-in ครัวนะครับ built-in ครัวก็จะมีเตาสองเตาไฟฟ้าสองหัว มี hood ดูดอากาศชุด built-in ครัว มีไมโครเวฟนะครับ ด้านตรงข้ามก็จะเป็นตู้เย็นกับเครื่องซักผ้า ถัดมาก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวสี่ที่นั่งนะครับ แล้วก็จะเป็น living room มีโซฟาสองที่นั่ง coffee table ตรงข้ามจะเป็นที่วางทีวีพร้อมทีวีดิจิตอลมีชั้นวางของ ชั้นวางของด้วย แล้วก็มีแอร์ด้วยนะครับในห้องนี้ แล้วก็มีระเบียง กว้างเลยครับ มองเห็นวิวชั้น สามสิบ ถัดจากห้อง living room ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนก็จะมีเตียง หก ฟุต นะครับ มีแอร์ มีระเบียง connect กันไปตรงระเบียง connect ไปห้อง living room ได้นะครับ มีโคมไฟทั้งหมด สาม โคมนะครับ มีโต๊ะทำงาน เก้าอี้ทำงาน นะครับ มีตู้เสื้อผ้า built-in นะครับ แล้วก็ชุดโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็มี ห้องน้ำนะครับ มีกั้นเปียกแห้ง แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นแบบแอบนะครับ ก็ถ้าเกิดสนใจห้องนี้สามารถติดต่อ Condothai ได้ทาง Facebook หรือ ไลน์ แอด Messenger นะครับ ก็ดูรายละเอียด แล้วก็สามารถ เช่าห้องนี้ได้ ขอบคุณมากครับ
คุณลูกค้าสามารถรับชมห้องในบรรยากาศจริงได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาเอง เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง เลือกห้องที่ต้องการชม และแจ้งมาทาง ไลน์ แอด คอนโดไทย สอง โอนเงินค่าเปิดห้อง สามร้อย บาท สาม นัดหมายวันและเวลาเพื่อทำการ live tour โดยสามารถทำผ่านช่องทางต่างๆ คือ ไลน์ Facebook Messenger WhatsApp และช่องทางอื่นๆที่ต้องการ หลังจากทำการ live tour เรียบร้อยแล้ว หากคุณลูกค้าถูกใจ สามารถโอนเงินเพื่อจองสิทธิ์ในการเช่าหรือซื้อได้ทันทีครับ ช่องทางการติดต่อคอนโดไทย โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า สี่ ห้า ห้า สาม ไลน์ แอด คอนโดไทย Facebook แอด คอนโดไทย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช.